เขาไปถ่ายทำที่โรงงานดูนะครับ ว่าการผลิตของเราเป็นยังไง มีเครื่องจักรที่ได้มาตรฐานแบบไหนนะครับ สินค้าของเรานี่นะครับของผมนะฮะจะเป็นปลาซาดีนนะครับ ตัวนี้น้ำซอสของผมจะเข้มข้นนะครับ จะไม่เหลวเป็นน้ำนะครับพี่ ปลาของผมนะครับ จะเป็นตัวใหญ่ขั้นต่ำนี่ก็คือจะมีสามตัวสี่ตัวห้าตัวบ้างแล้วแต่เลยแต่ส่วนมากจะมาตรฐานประมาณสี่ตัวนะครับ น้ำซอสของผมนะครับ จะไม่เหลวเป็นน้ำนะฮะจะเข้มข้นหมดเลย
อืม อ๋อจะจะเข้มข้น
นี่นะครับ นี่ฮะสี่ตัว
อืมสี่ตัวเนอะ
นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้ทุก
โอ้ยตัวใหญ่ด้วยอะ
อืมตัวใหญ่นะ
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มากเลย
ขอคุณพี่ลองชิมให้ผมนิดนึงนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง
ไหนมาลองชิมดูก่อน
เชิญเลยครับ
รสชาติ พี่อันอันนี้คือกระป๋องหนึ่งสี่ตัวนี่คือยืนพื้นเลยใช่ปะ
ยืนพื้นครับ แต่จะมีแบบถ้าเกิดเป็นไซส์จัมโบ้บางทีก็จะเจอสามตัวแต่จะเป็นส่วนน้อย
อ๋อ
เราจะสี่มั่งเจอห้ามั่งก็มี
เป็นไงบ้างพี่รสชาติ
อืมอร่อยครับ
<laughs> ขอบคุณมากผู้ผลิตเอง
อืมโอเค
ราคาก็เลยได้ราคาที่น่ารักหน่อยไม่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 แพงมาก
ได้ได้ครับคงรสชาติโอเค
ไม่แพงมาก ถ้าเกิดตอนนี้นะครับที่สนใจสินค้าก็หาที่พี่ญาคนรุมได้
อืม
หนึ่งลังนะครับตกสิบสองบาท มีหนึ่งร้อยกระป๋อง แต่ถ้าเกิดยกแพ็คนะครับสิบสามบาทนะครับ ราคาปลีกก็มีถ้าเกิดใครสนใจซื้อไปค้ากำไรทำกำไรได้หมดเลยนะครับ รับกับแม่ยาสิบสองบาทนะครับ ไปขายปลีกสิบแปดบาทอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย สินค้าก็ตามที่คุณพี่ชิมนะครับน้ำซอสของผมเนี่ยจะไม่เป็นเหลวเลยจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
อ๋ออร่อย ครับ
ได้มาตรฐานคุณพี่คนไหนสนใจปลากระป๋องทางนี้นะครับ รสชาติลองชิมดูได้นะครับ ว่าเป็นยังไง ขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวลองสักแพ็คหนึ่งนะ
พี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
ปลากระป๋องอายุงานอยู่ได้สามปีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นจะเป็นความลับของคนทำปลากระป๋องนะฮะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าปลากระป๋องที่เปิดเจอมาเนี่ยจะอยู่ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนที่เลยมาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ สินค้าปลากระป๋องพวกนี้นะครับ ผลิตเสร็จแล้วนะครับ ต้องรอประมาณหกเดือนถึงสามเดือนนะครับ น้ำซอสมันถึงจะซึมเข้าปลา
เข้มข้น
นะครับมันจะเข้มข้นกว่า ถ้าเกิดในกรณีที่ผลิตวันนี้พรุ่งนี้ออกมาขายนะครับ รสชาติจะไม่ดีบอกแบบนี้เลยหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนไม่ต้องตกใจ
ครับ
สินค้าพวกนี้มันอยู่ได้สามปี ถ้าพี่ซื้อไปจริงๆมันกินไม่ถึงปีกันอยู่แล้วครับก็หมด อย่าง
ใช่
นะครับรสชาติพวกนี้ถ้าเกิดว่าผ่านไปหกเดือนเจ็ดเดือนไม่ต้องตกใจ รสชาติคุณภาพยังเหมือนเดิม เพราะว่าผลิตทีเนี่ยมันเป็นแสนเป็นล้านกระป๋อง
ครับ
บางทีสต็อกที่เขาอยู่ด้านในเราก็ทยอยออกมา เจอบางทีไม่ต้องตกใจตรงนี้ ขอบคุณมากเลยนะครับปลากระป๋องทางด้านนี้เลยนะครับพี่
อันนี้อันนี้โรงโรงงานนี่อยู่ที่ไหนครับ
ระยองครับผมอำเภอแกลงครับตำบลบ้านนาครับผม
ระยอง อ๋อ
เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะไปถ่ายที่โรงงานให้ดูเลยว่าขั้นตอนการผลิตเรามีอะไรยังไงบ้าง แต่พอดีตอนนี้มันมีเร่งของทางที่ทำปลาทูน่าส่งนอกอยู่รายผลิตตรงนี้เราก็เลยออกไปก่อนหยุดไว้แป๊บหนึ่งเพื่อที่จะเอาระบายตรงนั้นออกไปก่อนเพราะมันต้องขึ้นอีกห้าตู้เสร็จปุ๊บเราก็รีบผลิตตัวนี้เร็วๆนี้นะครับจะมีผลิตภัณฑ์ตรงนี้แหละแต่จะเปลี่ยนแบรนด์เราฉลองเข้าร้านพี่ญาคนรุมได้แต่เร็วๆประมาณสักเดือนสองเดือนนี่ฮะเร่งล็อตนี้ออกเสร็จปุ๊บเมื่อไหร่เราจะรีบทำตัวที่เป็นแบรนด์ packaging ตัวใหม่มาเดี๋ยวพวกพี่ๆจะได้เห็นคนแรกๆเลยว่าสินค้าใหม่เราจะมีเมื่อกี้ให้ลูกค้าคนดูไปแบบสี่ห้าคนแรกเขาบอกว่าแพ็กเกจน่ารักขึ้น
ได้ครับ
ครับผม
ก็คือเราคือถ้าถ้าเกิดมาร้านพี่ยาเนี่ย คือมีปลากระป๋อง ประจำอยู่ตลอดอยู่แล้ว
แน่นอนมีอยู่แล้วแน่นอนครับผม
ก็คือลูกค้ามาหาซื้อได้เลย
ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับปลากระป๋องของเรานะครับ จะเป็นแบรนด์เดียวที่เข้ามาได้นะครับพี่ยายอมรับในตัวที่พี่ยาชิมในตอนนั้น
คือแบรนด์เดียวเลยที่ร้านพี่ยาตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ครับก็คือฟิชไบท์ครับอย่างเดียวที่เข้ามาได้นะครับเพราะว่าพี่ยาชิมแล้วรสชาติได้คุณภาพดีราคาถูกสโลแกนพี่ญาคนรุมนะครับเชิญได้เลยนะครับผม
ครับผม ถ้าถ้าเกิด คนอยากติดต่อ อยากอ่าติดต่อแบบขอซื้อแบบยกลังแบบหลายๆลังเนี่ยมีช่องทางไหนบ้าง
ติดต่อ อ๋อ ได้ครับคือตอนนี้ผมเพิ่งตั้งเพจนะฮะเพิ่งกดเมื่อคืนเองตั้งชื่อว่าคุณนามการันตีนะครับ
คุณอาร์มกะลันตี
ใช่คุณนามการันตีครับตอนนี้เพจก็เพิ่งตั้งยังไม่ได้มีอะไรหวือหวายังไม่ทำอะไรเสร็จเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ายังไงลองไปฝากติดตามดูได้เพราะว่าตอนนี้ Facebook ที่เป็นประจำอ่ะตอบไม่ทัน คนเข้ามาทีสี่ห้าร้อยคนนะครับคนที่ผมยังไม่ได้ตอบไม่ต้องน้อยใจนะครับถ้าเข้าไปในเพจแล้วเดี๋ยวเขาจะทยอยตอบให้
ครับ
ว่าสินค้ามีอะไรยังไงบ้างมีหลายตัวให้คุณพี่เลือกเลือกเลือกชมได้เลย
มีมีมีอะไรมั่งที่ว่าสินค้าที่เราแบบขายอยู่
ตอนนี้ที่เข้าร้านพี่ญาคนรุมนะครับจะมีหนึ่งเลยคือปลากระป๋องฟิชไบที่พี่เห็นสองนะครับจะเป็นน้ำยาล้างจาน
ครับ ครับ
เจ เค นะครับ
อ๋อ
ของผมจะส่งไปหลายๆที่เลยแล้วกันนะที่เป็นร้านอาหารนะครับจะเยอะมากๆจะมีทั้งเป็นถุงและเป็นแกลลอนนะครับแล้วก็จะมีน้ำยาซักผ้านะฮะ
ครับผม
จะมีสองสีเหมือนกัน น้ำยาซักผ้าของผมก็จะเป็นสองแบรนด์นี้เหมือนกันนะครับที่มีตอนนี้นะครับ
ก็คือ เอ่อพวกน้ำยาล้างจานแล้วก็ เอ่อน้ำยาซักผ้านี่คือที่ร้านพี่พี่ยาเนี่ยมีตลอดอยู่แล้ว
มีตลอดเลยครับที่เข้ามาตอนนี้
ทั้งทั้งซองทั้งกะลอน
แกลลอนยังไม่ทันแกลลอนยังไม่ได้ลงเพราะว่าพี่ยากำลังเคลียร์พื้นที่อยู่เพราะตอนนี้คนซื้อน้ำพริกด้านหน้าเนี่ยเยอะมากๆตอนแรกน้ำน้ำยาเนี่ยจะดันไปไว้ด้านหน้าแต่พอดี
อ๋อ
ด้วยคนจำนวนเขาเยอะมากเราก็เลยมาหลบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็
ใช่ใช่
present เอา
อ๋อ
จากที่เมื่อวานแม่ยาเขาไลฟ์ไปว่าน้ำยายังไม่ขายเพราะว่าแพ็คยากเดี๋ยวมันแตกพอแตกเดี๋ยวจะมีปัญหาอย่างเช่นปลากระป๋องเนี่ยเมื่อวานเปิดไปแป๊บเดียวเองไปหมดเลย
เปิดไลฟ์อะเหรอ
เปิดไลฟ์แป๊บเดียวครับพี่ แม่เขาเปิดติดตามเพจผมด้วยนะครับ
ผมแล้วมี
คุณอามการันตี
อาร์มการันตี
มีเบอร์ติดต่อไหมครับถ้าถ้าเกิด ทักทางเพจไม่ได้อยากโทร
ได้นะ โอ้ถ้าเกิดให้เบอร์ส่วนตัวไปก็
ครับผม
ขอบคุณมากเลยที่แนะนำผมว่าต้องเอาเบอร์ออกถ้าไม่เอาเบอร์ออกไม่ยุ่งแน่ๆ
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเอ่อ จะเป็นยังไงนะครับ
ไม่เพราะว่าปลากระป๋องส่วนมากอ่ะมันไม่มีทางที่ว่ามันเอามาจากทะเลแล้วมันขึ้นมาทำเลยอ่ะเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดปลากระป๋องไซส์ประมาณนี้มันพอทำได้ เราพอสามารถลากอวนขึ้นมาแล้วเราสามารถเก็บสต็อกได้
แต่ถือว่าตัวใหญ่มากเลย
มันมันสามารถพอคัดไซส์ได้ไงพี่เพราะว่ามันจะมีที่ผลิตเพราะว่าปลากระป๋องทุกที่ในประเทศไทยอ่ะพี่เวลาผมควานกันมาทีเนี่ยมันกี่ล้านกี่แสนกระป๋องอ่ะ ยังมันก็ยังไงก็ต้องมีตู้แช่ ตู้แช่ที่พี่เห็นตามมหาชัยว่าโรงเย็นโรงเย็นอะไรพวกเนี้ย
อืม ใช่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 
นั่นสำหรับแช่ปลาพวกนี้เฉพาะเลย อย่างเดียวเลยแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปลาที่ผมสามารถทำผิดร้อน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 ออกมาได้ที่บางทีที่มันมีปลา ต้องบอกกันตามตรงว่าบางทีบางล็อตปลาแพง บางล็อตปลาถูกแต่เราจะคงมาตรฐานราคานี้ให้มันได้มากที่สุด ภายในสองสามปีนี้พยายามจะคงราคานี้ไว้เลย
โหแต่
น้ำซอสและมาตรฐานแบบนี้พยายามจะคงไว้ให้ได้
แต่น้ำซอสนี่โอเคแล้วปลานี่ตัวเบ้อเร่อเลยอะ
<laughs> ครับอยาก
ซื้อไปนี่โคตรคุ้มเลย
อยากอยากตอนที่ไปโปรโมทแรกๆอ่ะเจอเอ่อบางคนเขาก็ complain แบบ แรงเหมือนกันว่าเฮ้ยราคาถูกอย่างเงี้ยเป็นปลาหมาปลาแมวหรือเปล่า คนมันกินได้เหรอทำไมมันถูกจังอะไรประมาณเนี้ย
อืม
บางทีไปเสนอเขาไม่กินก็มีบอกไม่เอาหรอก
อืม
อะไรแบบเนี้ยก็เจอเยอะครับแต่พอด้วยความว่าถ้าคนเปิดใจ
ใช่ต้องต้องเปิดใจกินดู
กินดูแล้วเขาจะรู้ว่าเออโอเคนะสินค้าคุณได้นะอะไรเงี้ยพอเจอเข้าไปบางทีเนี่ยเขา ใส่หน้าเลยแบบปลาหมาหรือเปล่าปลาแมวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
คือไอ้พวกเนี้ยบางทีคนเวลา
อืม
ตอบคำถามเรื่องปลากระป๋องอะไรเงี้ยสั่งซื้อสินค้าอะไรทุกอย่างได้หมดเลยไม่เอาหนึ่งลังวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ ลองชิมดูก่อนได้นะครับ ลองชิมดูก่อนได้ ถ่ายอีก อีกหนึ่งลังครับวันนี้
พี่ยา